ชะไปที่โรงพยาบาล
네, 수고하셨습니다. 타이어 교체를 했거든요.
เยอะไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
แข็งแรงแข็ง
เออวิตามินเส้นแรง
환장하네. 음주, 음주요.
โอ้โห สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้ซอจะพาทุกคนนะคะ ตามติดชีวิตวันหยุดของพวกเราสี่คนวันนี้พวกเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปรับชมในคลิปนะคะ อย่าเพิ่งไปสวัสดีก่อนงั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยจ้าซอกับพี่ชินเรากำลังจะไปที่โรงพยาบาลขูดหินปูนค่ะซอกับพี่ชินนะคะจะมีนัดคุณหมอขูดหินปูนแบบนี้นะคะ ปีละหนึ่งครั้งค่ะ พอเสร็จจากขูดหินปูนเสร็จนะคะซอก็จะไปต่ออีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลอะไรนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ซุกให้ซอขูดหินปูนเสร็จก่อนนะคะ ส่วนพ่อปู่กับแม่ย่าเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลเหมือนกัน ก็ไปเช็คกระดูกกระเดี่ยวนะคะ ตามภาษาคนแก่ค่ะ ก็เราเสร็จธุระแล้วเราก็จะไปเจอกันที่บ้านนะคะ วันนี้โอเคนะคะพี่ชินก็เข้าไปข้างในก่อนค่ะ เข้าไปทำก่อนซอนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเป็นคิวของ
ก็นั่งอยู่บนโต๊ะแล้วนะคะ โต๊ะรอที่จะขูดหินปูนตอนนี้ค่ะ พี่ชินก็อยู่ตรงข้างๆค่ะ โต๊ะแบบเรียงยาวกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีแบบคนที่จะมาขูดหินปูนหรือมาทำอะไรเกี่ยวกับฟันนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ห้องเนี้ย อืม
นี่นะคะซอก็ขูดหินปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ เข้าไปข้างในอ่ะคุณหมอเขาก็จะมีให้เราเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์รูปฟันของเราค่ะ พอเอ็กซเรย์เสร็จปั๊บก็ไปนอนรอคุณหมอที่เตียงค่ะ นอนรอที่เตียงก็จะมีคุณหมอผู้ชายนะคะ ก็หน้าตาดีๆเขาก็จะมาเช็คฟันเราก่อนค่ะ พอมาเช็คเสร็จปั๊บเขาก็จะให้พยาบาลผู้หญิงนะคะ มาเป็นคนขูดหินปูนให้เรา พยาบาลก็พูดกับเราดีค่ะ ดีทุกอย่างเลย เขาก็บอกว่าถ้าเราเจ็บให้เรายกมือขึ้นนะอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ซอก็ไม่เจ็บนะคะ ซอชินแล้วนะ เพราะซอทำบ่อยค่ะ ถ้าพี่ชินออกมาใช่ไหมคะ เราก็จะไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งซอจะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ ซอยังไม่เคยตรวจเลยนะ ก็ลีลามาหลายปีมากนะคะ เพราะว่ากลัวค่ะโรงทำโรงพยาบาลนี้แหละ ที่พี่สาวซอที่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ เขาคลอดลูกก็มาคลอดที่นี่นะคะ
네.
저기 안 돼요? ถึงแล้วค่ะ กำลังจะเข้าไปที่โรงพยาบาล เราเข้าไปเช็คภายในมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่ได้นั่งถ่ายข้างในเนาะ เพราะว่าพอเข้าไปถึงนะคะ เขาก็ให้กรอกข้อมูลแบบรวดเร็วเลยค่ะ จะให้เลือกหมอค่ะ ว่าเราจะเลือกคุณหมอที่จะตรวจภายในเนี่ย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะรอนานหน่อยนะคะ ซอก็เลยไม่เป็นไรเลือกผู้ชายนะคะ เพราะว่าซอใส่แมสอยู่แล้วนะคะ ถ้าซอไม่ใส่แมสซออาจจะเลือกผู้หญิงนะคะ เพราะซออาย แต่ในโรงพยาบาลช่วงนี้มันโควิดเขาก็ใส่แมสตลอดเวลาก็ไม่สามารถเห็นหน้าเราได้ว่าเราเป็นใครนะคะ เราก็ไม่อยากให้เห็นหน้าเพราะว่าเราอายนะคะ อายนะทุกคน หมอตรวจภายในนะคะ ก็เขาก็จะมีอะไรนะคะ สอดสอดเข้าไปของผู้หญิงนะคะ ปกตินะคะ อันนี้ขออนุญาตเล่านะคะ เขาก็สอดเข้าไปแล้วเขาก็คุณหมอก็จะมีหน้าจอให้เราดูนะคะ เราก็ดูหน้าจอไปพร้อมกับคุณหมอ แต่ซอก็ฟังไม่ออก ใช้เวลาตรวจนะคะ ไม่นานเลยค่ะ ประมาณไม่ถึงสิบนาทีเลยค่ะ เร็วมาก แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ คุณหมอเขาก็จะมีเครื่อง เขาก็จะเข้าไปเก็บเซลล์ข้างในช่องคลอดของผู้หญิงใช่ไหมคะ เพื่อเอาไปตรวจค่ะ คราวนี้ซอก็จะกลับบ้าน แล้วก็รอฟังผลตรวจทางไปรษณีย์ที่คุณหมอจะส่งมาให้ค่ะ ร้านอยู่ข้างหน้าเลยจ้า กินข้าวก่อน อันนี้เป็นข้าว ข้าวเช้าของซอนะคะ เพราะว่าตอนที่ซอจะมาขูดหินปูน ซอไม่ได้ทานอะไรมาเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยาก เพราะว่าต้องเตรียมตัวมาขูดหินปูนก็เลยไม่กินข้าวเช้านะคะ ก็โดนพี่ชินบ่น <laughs> เพราะว่าพี่ชินกินข้าวเช้าคนเดียว ร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะ โอ้ น่ากิน น่ากิน วันนี้จะกินเกี๊ยวด้วย วันนี้ซอจะกินอันนี้ด้วย จะกินเกี๊ยว เตี๋ยวของพี่ชินค่ะ มาชิเก็บแล้ว บะหมี่ดำค่ะของซอ แล้วนี่มันปูทอดนะคะ ชัมโป้งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเกาหลี
음, 짬뽕.
มีพวกหอยค่ะ หอยปลาหมึกกุ้ง เหมือนคล้ายๆกิน <laughs> ต้มยำกุ้งค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ มันจะไม่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็ไม่หวานค่ะ อร่อยไหมคะ
어이?
อืม
예, 수고하십니다. 제가 이 번호를 잘못 눌러서 타이어 교체를 했거든요. 예. 유재계. 예.
ข้างในก็จะมีหมูก็มีวุ้นเส้นค่ะ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย <laughs> ใช้นิดเรสตรัง
안녕히 계세요.
คราวนี้เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ไปเลยกลับบ้าน ไปเลยโยกไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
โอ้ต้องกันไป
ไปเลย เรากำลังจะไปที่ร้านขายสาโทจ้า นี่เป็นร้านประจำที่แม่ย่าจะสั่งสาโทไปไว้ขายในร้านอาหารค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเอาสาโทไปขายนะคะ ทุกปีคุณน้านะคะจะมีสาโทที่หมดอายุแล้ว เราก็จะมาเอาสาโทที่มันหมดอายุเอาไปไว้รดน้ำต้นไม้ค่ะ
ใช่ให้ต้นไม้
เออ
แข็งแรงแข็งแรง
เออวิตามินเข้มแข็ง
ไม่มาไม่มาปวด
เออไม่ปวดต้นไม้ไม่ปวด
ไม่ ปวดต้นไม้
ต้นไม้ไม่ปวดต้นไม้ไม่ปวดส้มเขียวหวานก่อนนะคะ อยากกินส้มเขียวหวาน โอปป้าไปด้วย โอปป้าเอาตังมาไหม
อืม
여보 이거 좋아. 나 이거 좋아요.
이게 좋아?
여보 อันนี้อร่อย เอาแล้วก็ไส้โอพันชนนอันนี้อันนี้ถูกมาก 안녕히 계세요. ไปไปมาเร็วๆมารวยเงินทองมากินส้มที่ห้องพ่อปู่แม่ย่านะ ทองเงินปะไปกินส้มกันปะโอ้ยชุนหยอชุนหยอโอ้ยง่วงง่วงไปไปกินส้มกันที่ห้องคุณตาคุณยายนะปะไปไหมไปไหมไปก็มาปะปะปะ สงสัยไม่อยากกินส้มนะ รอข้างนอกนะ
เอาไป
เอออันนี้เป็นต้นมะนาวของซอยังไม่ตาย แล้วก็มีกอตะไคร้ของซอ อันนี้ต้นกระถินของซอ โอ้โห ใบร่วงหมดแล้ว แต่รู้สึกว่ายังไม่ตายค่ะ ร่วงใบร่วงเฉยๆค่ะ โอ้เยปุ่เน่
양말.
ฉันเอาไม้ไผ่มาทำเหมือนห้องซอกับพี่ชินเลย แต่งงาน โอ้โห วันนั้นสวยสวยไหนดูตอนนี้ อุ้ย ใครอะสวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม 안 같이 자요?
아니, 같이 자요. 하지만 여기 뜨거워요.
อ่า
막 땀 흘려요. 여기 뜨겁, 뜨
แล้วก็ซาวซาวตาโลอานิโย
사우나.
ทะเลาะกันแล้วแยกที่นอนไม่ใช่ใช่ไหม
사우나.
먼저 먼저 빼
몇 개? 몇 개?
열 아홉 개.
อ่า 맞아요 열아홉 개 เมียเปิดพื้นอุ่นนะคะ แล้วมันคราวนี้มันร้อนร้อนตรงเนี้ย แม่บอกว่าถ้านอนตรงนี้มันจะซาวน่า อันนี้เอาไว้ไหว้พระก่อน
됐어?
อ่ะ
어,
เรากินอันนี้กัน
잘 들 고 가야겠네.
음주, 음주야.
면허 취소네.
면허 취소가 문제야, 저기 아빠?
면허 취소 수준이요.
아, 아빠 <laughs> 머리에 해 떴네.
엄마 머리 잘라요?
응.
엄청 잘라요.
멋있어. 아빠 멋있어.
아, 됐어.
아빠, 뽀뽀. 뽀뽀.
วันนี้นะคะเป็นหนึ่งวันหยุดของพวกเราสี่คนก็ประมาณนี้เลยค่ะ ยังไงนะคะซอก็ขอขอบคุณพี่ป้านาอา แล้วก็เพื่อนๆน้องๆ คุณลุงคุณน้าทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
잘 먹었습 니다.
อืม